สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขึ้นบทที่ 4 กันนะคะ เรื่องทศนิยมและเศษส่วน ทศนิยมและเศษส่วนนะคะ เป็นจำนวนที่เราพบในสถานการณ์ต่างๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่แสดงบนหน้าจอของเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลนะคะ ค่าที่ได้จากการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรม การระบุส่วนผสมที่ใช้ในการประกอบอาหาร การเปลี่ยนแปลงดัชนีการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และนอกจากนี้นะคะ เรายังใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์อีกด้วยนะคะ ในระดับประถมศึกษานะคะ เราเคยเรียนทศนิยมและเศษส่วนมาแล้ว เราในระดับประถมนะคะ เราจะเรียนเป็นจำนวนบวกและศูนย์ แต่ในระดับชั้นนี้นะคะ เราจะขยายไปถึงทศนิยมและเศษส่วนที่เป็นจำนวนลบ ทศนิยมและเศษส่วนนะคะ เราจะแบ่งได้ทั้งหมด 7 หัวข้อนะคะ 1 คือทศนิยมและการเปรียบเทียบทศนิยมนะคะ 2 การบวกและการลบทศนิยม 3 การคูณและการหารทศนิยมนะคะ 4 เศษส่วนและการเปรียบเทียบเศษส่วน 5 การบวก และการลบเศษส่วน 6 การคูณและการหารเศษส่วน และ 7 นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมและเศษส่วน ในวันนี้นะคะ เราจะมาดูหัวข้อที่ 1 คือทศนิยมและการเปรียบเทียบทศนิยมนะคะ ทศนิยมและการเปรียบเทียบทศนิยมนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 หัวข้อ 1 คือค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ 2 ค่าสัมบูรณ์ของทศนิยม และ 3 การเปรียบเทียบทศนิยมนะคะ ในวันนี้เราจะเรียน 2 หัวข้อแรกก่อนนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะพบการใช้จำนวนที่อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ มากมาย เช่น ราคาสินค้าในห้างสรรพสินค้านะคะ หรือจะเป็นราคาน้ำมัน ใบแจ้งค่าไฟนะคะ หรือจะเป็นใบเสร็จเงินต่างๆนะคะ ดังตัวอย่างนี้เลย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจะมีจุดทศนิยม มีค่าบวก แล้วก็มีค่าลบนะคะ ลองดูนะคะ จำนวนที่อยู่ในรูปทศนิยม เช่น 497.835 นะคะ ประกอบด้วย 2 ส่วนคือ ส่วนที่เป็นจำนวนเต็ม และส่วนที่อยู่หลังจุดทศนิยมนะคะ โดยมีจุดทศนิยมคั่นระหว่าง 2 ส่วนนั้น ก็คืออันนี้นะคะเป็น อันนี้เป็นส่วนที่ 1 แล้วก็อันนี้เป็นส่วนที่ 2 นะคะ เลขโดดที่อยู่ในแต่ละหลักของจำนวนนี้นะคะ มีความหมายและมีค่าดังนี้ ดูตัวเลขแรกนะคะ 4 4 เนี่ย อยู่ในหลักร้อยนะคะ โดยที่ 4 มีค่าเท่ากับ 4 คูณ 10 ยกกำลัง 2 นะคะ ถัดไปนะคะ 9 อยู่ในหลัก 10 โดยที่ 9 นะคะ มีค่าเท่ากับ 9 คูณ 10 ยกกำลัง 1 7 อยู่ในหลักหน่วย แล้วก็โดยที่ 7 มีค่าเท่ากับ 7 คูณ 10 ยกกำลัง 0 นะคะ ถัดไป 8 เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 1 อยู่ในหลักส่วน 10 นะคะ โดยที่ 8 มีค่าเป็น 8 คูณ 1 ส่วน 10 ถัดไปนะคะ 3 เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 2 อยู่ในหลักส่วนร้อย โดยที่ 3 มีค่าเป็น 3 คูณ 1 1 ส่วน 10 ยกกำลัง 2 ถัดไปนะคะ 5 เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 3 อยู่ในหลักส่วนพัน โดยที่ 5 มีค่าเป็น 5 คูณ 1 ส่วน 10 ยกกำลัง 3 นะคะ ค่าประจำหลักของทศนิยม พิจารณา 497.85 .835 นะคะ ในรูปการกระจาย เพราะฉะนั้นเราก็นำมาเขียนในรูปการกระจายนะคะ จะได้เป็น 4 คูณ ก็คือเอาค่าที่เราหาได้เมื่อกี้นี้มาเขียนได้เลยนะคะ 4 คูณ 10 ยกกำลัง 2 บวก 9 คูณ 10 ยกกำลัง 1 ก็คือ 9 คูณ 10 นั่นแหละค่ะ แล้วก็บวกด้วย 7 คูณ 10 ยกกำลัง 0 ก็คือ 7 คูณ 1 บวกด้วย 8 คูณ 1 ส่วน 10 บวกด้วย 3 คูณ 1 ส่วน 10 ยกกำลัง 2 และบวกด้วย 5 คูณ 1 ส่วน 10 ยกกำลัง 3 นะคะ อันนี้จะเป็นในรูปการกระจายนะคะ จากรูปการกระจายในรูปนี้นะคะ จะเห็นว่ามีค่าประจำหลักในหลักต่างๆ ดังตารางนี้เลยนะคะ ก็คือหลักพันก็จะเป็น 10 ยกกำลัง 3 หลักร้อย 10 ยกกำลัง 2 หลัก 10 ก็ 10 ยกกำลัง 1 หรือมีค่าเท่ากับ 10 หลักหน่วยก็คือ 1 นะคะ ต่อไปส่วนที่เป็นทศนิยมก็จะเริ่มที่หลักส่วน 10 ก็คือ 1 ส่วน 10 นะคะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเราลองมาดูตัวอย่างที่ 1 จงเขียน 0.5746 นะคะ ในรูปกระจาย เพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนลองดูจากตารางก่อนก็ได้นะคะ ในที่นี้นะคะ ในส่วนที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ เรามีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องหานะคะ เราก็ไปหาส่วนที่เป็นทศนิยม ก็จะได้เป็น5คูณ5อยู่ตำแหน่งที่1ใช่ไหมคะ ก็คือหลักส่วน10ก็คือคูณ1ส่วน10ถัดไปนะคะ7คูณ1ส่วน10ยกกำลัง2บวกด้วย4คูณ1ส่วน10ยกกำลัง3นะคะ แล้วก็บวกด้วย6คูณ1ส่วน10ยกกำลัง4นะคะ อันนี้เราก็จะได้ในรูปการกระจายเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวอย่างที่2จงเขียน 208.075 ในรูปการกระจายนะคะ ในที่นี้มี2ส่วน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนส่วนที่เป็นจำนวนเต็มก่อนนะคะ เราจะได้เป็น2คูณด้วย 10ยกกำลัง2บวกด้วย0คูณ10บวกด้วย8คูณ1นะคะ แล้วก็เขียนส่วนที่2จะได้เป็น0คูณ1ส่วน10บวกด้วย7คูณ1ส่วน10ยกกำลัง2แล้วก็บวกด้วย5คูณ1ส่วน10ยกกำลัง3นะคะ เราก็ทำต่อเพื่อให้ได้รูปที่สวยงามกว่านี้นะคะ อันไหนที่มีค่าเราได้0นะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องเขียนได้เลย เขียนใหม่เป็น2คูณ10ยกกำลัง2บวกด้วย8คูณ1บวกด้วย7คูณ1ส่วน10ยกกำลัง2นะคะ แล้วก็บวกด้วย5คูณ1ส่วน10ยกกำลัง3นะคะ อันนี้เราก็จะได้รูปการกระจายเรียบร้อยแล้ว ถัดไปนะคะ ตัวอย่างที่3จงหาว่า4ในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ มีค่าเท่าไหร่ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าในข้อที่1 4อยู่ในหลักอะไรคะ4อยู่ในหลัก10มีค่าประจำหลักคือ 10มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็4คูณ10ถัดไปนะคะ ในข้อที่2 4อยู่ในหลักส่วน10มีค่าประจำหลักคือ1ส่วน10แล้วก็มีค่าเท่ากับ4คูณ1ส่วน10นะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ จงเขียน ในรูปการกระจายเหล่านี้นะคะ ให้เป็นรูปทศนิยมนะคะ5คูณ1ส่วน10แสดงว่า1ส่วน10เนี่ย เป็นส่วนที่2ก็คือเป็นส่วนที่เป็นทศนิยมถูกไหมคะ ก็คือจะมีค่าจำนวนเต็มเท่ากับ0นั่นเอง5คูณ1ส่วน10ก็คือตำแหน่งที่1ก็จะเป็น จุด5ถัดไปนะคะ6 7 9นะคะ ข้อนี้จึงตอบ 0.5679 ได้เลย ถัดไปนะคะ ก็เขียนรูปการกระจายนี้ให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ อันนี้มีทั้งสองส่วนเลย อันนี้จะเป็น ส่วนจำนวนเต็ม แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนทศนิยมนะคะ เราก็จะได้724 จุด3คูณ1ส่วน10ก็ตำแหน่งที่1ถัดไปนะคะ5คูณ1ส่วน10ยกกำลัง3 10ยกกำลัง3แสดงว่าอยู่ตำแหน่งที่3เพราะฉะนั้นนะคะตำแหน่งที่2เราหายไปแล้วก็ใส่0ต่อไปนะคะ5คูณ1ส่วน10กำลัง3ก็คือตำแหน่งที่3แล้วก็ใส่5ได้เลยถัดไปนะคะ8คูณ1ส่วน10ยกกำลัง4ก็ตำแหน่งที่4ก็ใส่8ได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะตัวอย่างนี้ จะได้ในรูปทศนิยมคือ 724.3058ต่อไปนะคะเราขึ้นในหัวข้อที่2ค่าสมบูรณ์ของทศนิยมนะคะ ค่าสมบูรณ์ของทศนิยมเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มเลยนะคะก็คือจำนวนเต็มเนี่ยมีทั้งจำนวนเต็มบวกเต็มลบและศูนย์นะคะ ทศนิยมก็มีเช่นเดียวกันค่ะก็จะมีเต็มบวกเต็มลบและศูนย์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สามารถเขียนเส้นจำนวนได้ แบบนี้เลย แล้วก็เนื่องจากนะคะค่าสมบูรณ์ของจำนวนใดๆหาได้จากระยะ ที่จำนวนเต็มนั้นอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนนะคะเราจะใช้หลักการนี้ในการหาค่าสมบูรณ์ของทศนิยมโดยใช้เส้นจำนวนนะคะดังตัวอย่างนี้ค่ะ ให้หาค่า 0.5 อยู่ห่างจาก 0 เป็นระยะ 0.5 หน่วย ค่าสัมบูรณ์ของ 0.5 ก็มีค่าเท่ากับ 0.5 นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นในรูปสัญลักษณ์ของค่าสมบูรณ์นะคะ หรือในภาษาอังกฤษที่เขาจะเรียกว่า absolute นะคะ ก็คือค่าสมบูรณ์ของ 0.5 ก็มีค่าเท่ากับ 0.5 นะคะ ลบ 0.5 อยู่ห่างจาก 0 เป็นระยะ 0.5 หน่วย ค่าสัมบูรณ์ของลบ 0.5 ก็มีค่าเท่ากับ 0.5 ค่ะ ในรูปสัญลักษณ์นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ 0.5 ก็มีค่าเท่ากับ 0.5 ค่าสัมบูรณ์ของทศนิยมใดๆนะคะ หาได้จากระยะที่ทศนิยมนั้นอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนนะคะ ก็เช่นเดียวกับจำนวนเต็มเลย จงหาค่าสัมบูรณ์ต่อไปนี้ ค่าสัมบูรณ์ของ 1.5 ก็มีค่าเท่ากับ 1.5 นะคะ เนื่องจาก 1.5 เนี่ยอยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะ 1.5 หน่วย ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ก็มีค่าเท่ากับ 1.5 นั่นเอง ต่อไปนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ 1.5 ก็มีค่าเท่ากับ 1.5 นะคะ เนื่องจากลบ 1.5 เนี่ยก็อยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะ 1.5 เช่นเดียวกันนะคะ ในรูปสัญลักษณ์นะคะ ก็จะเขียนเป็นค่าสัมบูรณ์ของลบ 1.5 มีค่าเท่ากับ 1.5 นะคะ ตามรูปนี้เลย ถัดไปค่าสัมบูรณ์ของ 3.25 นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 3.25 เนื่องจาก 3.25 อยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะ 3.25 หน่วยนะคะ อันนี้ในรูปสัญลักษณ์ก็เช่นเดียวกันค่ะ มีค่าเท่ากัน ถัดไปนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ 3.25 ก็มีค่าเท่ากับ 3.25 นะคะ เนื่องจากลบ 3.25 เนี่ยอยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะ 3.25 หน่วยนะคะในรูปสัญลักษณ์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ 3.25 ก็มีค่าเท่ากับ 3.25 นะคะวันนี้นะคะก็ให้นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดที่ 37 ดูนะคะ ก็คือดูตามตัวอย่างที่ครูนำมาให้ดูได้เลยนะคะ วันนี้เรียบร้อยค่ะ